สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับเพจหนะสติกเกอร์ไลน์อีกครั้งนะครับ วันครั้งที่แล้วครับสอนวิธีการ แชร์หนังสือในในแอป LINE Manga นะครับ โอเคครับลูกค้าเข้า พอดีครั้งแล้วก็สอนวิธีการแชร์หนังสือในแอป LINE Manga เพื่อจะสะสมคอนนะครับ คราวนี้ก็ มาวิธีการ ซื้อหนังสือในแอป LINE Camera นะครับเอ้ย LINE Manga LINE Manga เพื่อจะ เอาสติกเกอร์ฟรีนะครับ โอเคครับ ตอบค้าไปแล้ว ขั้นแรกนะครับเราก็ต้องมีแอปเดิมครับนั่นคือแอป LINE นะครับสอง ก็เป็นแอป LINE Camera นะเอ้ยไม่ครับ LINE Manga นะครับพูดผิดจัง อะไรเนี่ย โอเครอสักครู่ครับเครื่องแหลก อ่า นี่นะครับหนึ่งก็มีในแอป แอป ไลน์ นะครับสองคือมีต้องมี เอ้ยเอ้ยเอ้ยหายไปไหน เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้าค้างอีกแล้วช้า นี่นะครับแอป LINE Camera เอ้ยแอป LINE Manga นะครับข้างบนนี้ครับโอ้ติดดูติดกันด้วย สักครู่ครับลูกค้าเข้าไปแล้ว โอ้ยเข้าจุงเบย ตอนอัดตอนไม่อัดแล้วไม่เข้าสักคนหนึ่ง โอเคครับประเด็นครับตอบเดียว โอเคนะครับอ่ะเริ่มกันสักที เมื่อเราแชร์หนังสือนะครับหรือว่าจะเติม จะเติมแคชเอ้ยจะเติมบัตรเติมอะไรนะครับด้วยบัตรเครดิตซื้อ ซื้อคอนก็ไม่ว่ากันนะครับ โอเคครับก็มาเข้าแอป LINE Manga นะครับไม่ใช่ LINE Manga LINE Camera เอก ชิบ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  โอเคนะครับอันนี้นะฮะที่ว่าออกมาวันนี้นะที่ว่า ราคาศูนย์คอนแล้วก็ได้สติกเกอร์เป็นหนึ่งลายเอ้ยหนึ่งชุดนะครับคือลายนี้ กดฟรีได้เลยครับ ก็จะไม่ขึ้นอีก โอเคฮะ เรามาเรื่องของเราดีกว่า วิธีการซื้อหนังสือนะครับ ที่ แถมสติกเกอร์ ตัวฟรีนะครับถาวรก็ ขั้นแรกมาหน้าแรกของ LINE Manga นะครับก็เลื่อนมาข้างล่างนะฮะจะเจอโคนี่นะครับรูปนี้กดเข้าไป อยากพาเข้าไปในหน้าที่ว่ารวมสติ๊กรวมหนังสือที่แจกที่แถมสติกเกอร์นะครับ เนี่ยทั้งหมดฮะก็เลื่อนมาดูได้นะครับว่าแถมว่าเล่มไหนแถมอะไรบ้างลายไหนลายอะไร มีกี่ลายนะฮะราคาก็ขึ้นอยู่นะครับ โอเค นะฮะคราวนี้ผมก็มาขอผมนะฮะที่ว่า จะซื้อวันนี้หมดสองเล่มให้ดูนะครับ นั่นก็คือ เล่มนี้ นะฮะ แล้วก็เล่มนี้ที่เป็นรูปนารูโตะแล้วก็วันพีซนะครับ โอเคผมเริ่ม ลายนี้ก่อนนะฮะ นารูโตะครับกดปุ่มนะฮะนี่เข้าไปเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะฮะก็จะเจอลายเด้งครับเอาไม่ใช่ครับ ลูกค้าเข้าจุงเบอร์เวลาอัดเนี่ย โอเคนะครับมาเข้ามาแล้วจะมีชื่อหนังสือนะครับเนี่ยเอ้ย ชื่อหนังสือแล้วก็มีรายละเอียดนิดหน่อยนะฮะก็จะมีตัวสติกเกอร์ รูปทั้งหมดแปดลายนะฮะมันรวบรวมมาไว้ แต่เน็ตผมช้ามันเลยไม่ขึ้นครับ นี่ครับจะมีอยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้า เป็นเล่มเนี่ย โอ้ยเยอะเลยครับ มีนี้ฮะ แล้วก็ควักในไลน์ เฟซบุ๊กอีกแล้ว โอ้ เครื่องก็ช้าสักครู่นะครับ ถ่ายสดก็อย่างนี้ ไม่สคริปต์ไม่มีอะไรเลย เครื่องก็ช้าอีกอ้อ เอาเอา กลับมาได้ซะงั้น เออทาง Facebook ทาง ไลน์ครับเข้าเต็มเลย โอเคนะฮะ เริ่มใหม่มาที่รูปโคนี่นะครับ รูปโคนี่นะฮะโคนี่โคนี่ โอเคฮะ เมื่อเข้ามาหน้านี้จะเจอนี่ฮะ ผมก็จะเลือกผมก่อนนะคือนารูโตะนะครับกดคลิกเข้าไปจิ้มเข้าไปปุ่มนี้ สติ๊กเกอร์ขึ้นอีกแล้ว โอเคนะฮะแล้วก็ ให้มาให้จิ้ม แนะนำให้จิ้มเล่มแรกก่อนนะครับ หรือจะ ในที่นี้นะฮะก็คือมันมีหลายเล่มนะครับมีนารูโตะมี อะไรไม่รู้ นะฮะแล้วก็ผมขอเลือกเล่มแรกนะครับ เพราะว่ายังไงก็ เอ้ยอะไรดีดีอะเอาอะไรดีเอาอะไรดี ก็คือซื้อมื้อหนึ่งเล่มนะครับก็จะได้ หนึ่งชุดนะครับ คือซื้อเล่มอะไรก็ได้ครับที่มันขึ้นมาในนี้ โอ้ลูกค้าเข้าอีกแล้ว นะฮะผมก็ขอราคานี้นะครับ เอาอะไรดีล่ะ นาโตะแล้วกันครับ หรือเปล่า นะฮะขอกลับไปนิดนึง ขอกลับไปนิดนึง ได้ข่าวมาว่าเล่มนึงเล่มราคาได้ร้อยเดียว ไปดูซะหน่อย อ๋อโอเคครับเริ่มแรกเริ่มเดียว โอเคฮะก็ เอางี้แล้วกัน เผื่อมีใครถามว่าเออต้องซื้อเล่มไหนจะได้นะฮะก็ ทำให้ดูก่อนนะครับ ผ่านไปแล้วเก้านาทีไม่ได้เลยนอกจาก บ่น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  โอเคนั่นผมขอนะฮะไม่ไรแต่คอนเยอะครับ เริ่มนี้หนึ่งร้อยคอน เอาดีไหม นี่สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองคอนไม่ดีหนึ่งร้อยคอน โอเคฮะ เอามาขอจำนี้กันครับหนึ่งร้อยคอนถูกดีกด จิ้มที่หนังสือครับ ให้จิ้มที่รูปหนังสือก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบกดซื้อล่ะ และลงดูข้างล่างว่า แถมหรือไม่ นี่แถมนะครับแต่ว่ามันก็ขึ้นรูปดำๆเพราะว่าเดี๋ยวผมช้ามาก โอเคครับแล้วก็จากนั้นเมื่อขึ้นหนึ่งร้อย เมื่อขึ้นนะฮะเมื่อขึ้นว่าเติมนี้แถมสติกเกอร์ปุ๊บตรงนี้นะครับ ให้มาคลิกที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเหรียญครับ เพื่อซื้อครับ จากนั้นให้กด ทางซ้าย พอขึ้นหน้า pop-up นี้นะฮะ ให้ดูดีๆนะครับ มันจะมีคำว่า ไลน์ อยู่นะฮะปุ่มไหนมีคำว่า ไลน์ อยู่คลิกปุ่มนั้นครับนี่คือปุ่มนี้มีคำว่า ไลน์ ปุ่มมาทางซ้ายนะฮะ จิ้มเข้าไป สักครู่เจอ เร็วๆมันก็ไม่มาโอเคมาแล้วครับ เมื่อจิ้มปุ่มทางซ้ายนะฮะมันก็จะพาเข้ามาโหลดในแอป ไลน์ ให้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องหาว่าไม่ต้องอะไรเลย รอสักครู่ครับผม โอเคครับเรียบร้อยครับหลังจากที่ว่า ซื้อแล้วกดคลิก ลิงก์มาที่ ไลน์ แล้วนะครับ ก็จะเจอสติ๊กเกอร์ที่เราต้องการฮะพร้อมกับโหลดได้แล้วแล้วก็กดโหลดครับ จากนั้นก็แค่รอโหลดเสร็จครับ เรียบร้อยค่ะ ได้แล้วครับผม เริ่มแรกที่ผมต้องการซื้อแล้วนะฮะต่อมา กลับมาที่แอป LINE Manga นะครับ สำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยซื้อไปแล้วลืมกดหรือว่าอะไรนะฮะ ให้ใช้ลิงก์นะครับ ลิงก์นี้จะ ของ ลิงก์จะเป็นลิงก์ของรหัส ไลน์ นะครับรหัสตัวสติกเกอร์ จะมีคำว่า ไลน์ colon slash slash shop colon เอ้ยไม่ใช่ ไลน์ colon slash slash shop slash detail slash ตามด้วยรหัสสี่ ถึงสาม สี่ตัวนะฮะโดยที่ว่า ไลน์ นาโตะเนี่ยที่ผมเอาเมื่อกี้ไปจะมีรหัสขึ้นว่า ไลน์ colon slash slash shop slash detail slash หนึ่งศูนย์ห้าแปดนะครับให้เราพิมพ์เข้าไปใน แอป ไลน์ นะครับก็กดส่งไป ในหน้าแชทปกติเนี่ยครับจากนั้นมันจะเป็นลิงก์ครับแล้วก็จะ พาเข้ามาในดูเป็นแบบข้อมูลสติกเกอร์ได้เลยนะฮะ โอเคครับแบบหนึ่ง บรรทัดสำหรับใครที่นั่นก็มาบรรทัดที่สาม มันบอกนะฮะพอดีเห็นในเพจมีคน แนะนำมา นี่ฮะ ถ้าสมมติว่าเราลืมจริงๆนะฮะพิมพ์ไม่ถูกอะไรก็เข้าเข้าแอป LINE Manga นะฮะ แล้วก็ แล้วก็ แบบนี้ฮะแตกมักเบย ให้กดรูปฟันเฟืองนะฮะข้างบนขวาสุด นี่ฮะ ข้างบนขวาสุดนะครับ ให้กดมาหนึ่งจิก จากนั้นให้นับบรรทัดนะครับถ้าใครอ่านไม่ออก ทำบรรทัดนะครับบรรทัดแรกที่มีเหรียญนับบรรทัดที่หนึ่ง สอง สามนะฮะอันที่สามนะครับกดจิ้ม ก็จะพามาอีกหน้านะครับเป็นแบบสติกเกอร์ที่เรียกว่าหนังสือที่เราเคยซื้อไปแล้วนะครับก็จะโหลดในแอป LINE นะครับ นี่ฮะผมก็ซื้อไปสาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าเอ้ยไม่ถึงนี่ฮะก็กด ที่แอปเนี่ยปุ่มที่มีคำว่า LINE เหมือนเดิมนะครับ กดไป จากนั้นก็จะพาลิงก์เข้าสู่แอป LINE เพื่อไปโหลดสติกเกอร์ได้ เหมือนกันนะฮะอันนี้คือผมซื้อไปแล้ว โอเคก็กดโหลดตามปกตินะครับ โอเคแล้วก็จะมา ซื้ออีกหนึ่งเรื่องฮะเพื่อจะเป็นการซื้ออีกครั้งหนึ่งถ้าใครดูไม่ทันพูดเร็วไปอะไรไปก็ ให้กดรีเพลย์ครับย้อนกลับไปดู ส่วนตัวบนพูดเร็วอยู่แล้ว พยายามพูดช้าๆแล้วนะจ๊ะ อ้าว โอเคนะฮะ คราวนี้ก็มาดูเล่มที่สองครับเพื่อว่าเป็นการซื้ออีกครั้งหนึ่ง ใครซื้อเล่มอะไรจะอ่านญี่ปุ่นยังไงก็ตั้งแต่แล้วพอดีว่าใครอยากที่อยากใครอยากซื้อแต่ว่าเอาสติกเกอร์ก็ นี่เลยครับ โอเคครับมาหน้าเดิม นะเออเออเออโอ้ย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  เดี๋ยวเมื่อกี้ผมซื้ออันนาโตะนะฮะอันมาซื้อวันพีซนะครับดูวันพีซกดไปปุ่มเดิม ข้างๆจากนั้นนะฮะก็มาดูนะครับว่าเล่มนี้ต้องซื้ออะไรบ้าง รายนี้มีเล่มนี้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 นะฮะ โอเคผมลองนี่ฮะ จิ้มที่เล่มที่ราคาหนึ่งร้อยคอนนะฮะ ในแอปนี้หนึ่งร้อยคอนเท่ากับหนึ่งร้อยเยนนะฮะ นี่ฮะ ก็จะมาลงล่างครับลงล่างข้างล่างถ้ามีชื่อของ ถ้ามีชื่อ เป็นของไอ้สติกเกอร์นะฮะหรือว่าเป็นรูปสติกเกอร์ อยู่ตรงนี้คือว่าซื้อเล่มนี้แล้วแถมสติกเกอร์ครับ นะฮะอย่าลืมนะครับต้องเช็คให้ดูดีว่าเช็คให้ดีว่าเออยังไงว่าแถมไหม เอามาดูเรื่องราคาสี่ร้อยเจ็ดสิบสองเหรียญนะเฮ้ยเจ็ดสิบสองคอ เจ็ดสิบสองคอน เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับนี่ฮะ มีเหมือนกันแต่ว่าผมมันขึ้นดำเพราะว่าเน็ตช้า ไม่โหลดง่าย โอเคเล่มนี้ก็แถมนะครับ แต่ถ้าแบบว่าเราเข้ามาแล้วมาในหน้าในหน้าข้อมูลหนังสือแล้ว อย่างเช่น อย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่น อย่างเช่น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 เล่มนี้ฮะสมมตินะฮะว่าให้ดูกัน เราเข้ามาแล้วฮะเข้ามาหน้านี้แล้วเลื่อนมาข้างล่างปุ๊บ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 ไม่มีข้อมูลของสติกเกอร์หรือรูปของสติกเกอร์นะฮะเป็นอย่างนี้มีแค่แฉกเดียวแสดงว่าเล่มนี้ไม่แถมนะครับไม่ต้องไปกดซื้อแล้วครับเดี๋ยวหาไม่เจอไม่เจอ โอเคนะฮะ เขาเลือกได้ครับ ออกไปเยอะออกไปเยอะละ โอ้ยถ่ายเยอะนานอีกแล้ว โอเคนะครับเหมือนเดิมครับกดปุ่มนี้ เลื่อนมาข้างล่าง ถ้าว่าถ้าว่าบางเล่มจะมีจำกัดที่ว่าต้องซื้อเล่มหนึ่งเท่านั้นหรือว่าซื้อซื้อเล่มที่ยี่สิบเอ็ดขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ดูดีด้วยนะครับว่าเล่มไหนแถมสติกเกอร์อะไร เนื่องจากว่าสติกเกอร์ตัวนี้ มันมีทั้งราคาสี่ร้อย สามร้อย กว่าๆแล้วครับก็มีหนึ่งร้อยคอน เลือกหนึ่งคอนนะครับถูกดี จากนั้นก็มาดูนะฮะเช็คให้ละเอียดนะครับว่าแถมสติกเกอร์ตรงนี้ไหมมีรูปอันนี้ขึ้นไหม พอดีผมไม่ขึ้นนะครับก็เลยว่าเดี๋ยวมีข้อมูลอยู่ ให้กดซื้อครับหนึ่งร้อยคอนเหมือนเดิม ระบบก็จะตามหักเงินเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ให้กดปุ่มทาง ซ้ายนะครับกดไว้ก่อนครับเพื่อชัวร์ แล้วก็หา เด้งขึ้นมาฮะ เด้งมาแล้วจะเจอคำว่า จะเจอให้ถามว่าเออจะจะโหลดสติกเกอร์อะไรเปล่าครับให้ สังเกตมีให้มีคำว่า ไลน์นะครับ มีปุ่มไหน จิ้มปุ่มนั้น นะฮะหน้านี้มีปุ่มทางซ้ายฮะกดทางซ้ายมือ แล้วก็จะลิงก์เข้าภายใน App ไลน์เหมือนเดิมครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะเสร็จซื้อเรียบร้อยแล้วแล้วก็กดโหลดได้เลยครับ ที่ซื้อพอพอมีไลน์นี่ฮะหน้าโต๊ะแล้วครับก็เลยซื้อ เนี่ยได้มาก โอเคนะครับคลิป แรกคลิปที่สองก็ ยังพูดติดๆขัดๆนะครับเพราะว่าผมถ่ายสดนะครับไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลย โอ้ย โอเคครับอันนี้ก็เสร็จสิ้นการซื้อนะฮะ โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากข้อขอ ขอฝากเพจด้วยนะครับเพจ Handa สติกเกอร์ไลน์นะฮะ ใครต้องการสติกเกอร์อะไรหรือว่าต้องการปรึกษาเรื่องอะไรมาปรึกษาได้นะครับไม่ว่ากันนะไม่กัดครับ โอเคนะครับก็ ที่อยู่ของเพจก็คือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ฮันดะ สติกเกอร์ไลน์ช็อป ครับพิมพ์ติดต่อกันเลยนะฮะ ตามขึ้นอยู่ข้างบนนี้นะครับโอเค ฮะแล้วก็ต่อไปก็คือเป็นเว็บไซต์ของทาง เพจนะครับก็คือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮันดะสติกเกอร์ ดอท คอม นะฮะ จะมีก็ มีบทความเล็กๆน้อยๆฮะเทคนิคต่างๆอะไรให้เลือกอ่านกันนะฮะ นี่นะครับ จิ๊บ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 ก็จะมีนะฮะ มีคอมพิวเตอร์โปรโมชั่นมีอะไรนะฮะให้ดูด้วยนะครับ โอเคมาให้ดูก่อนนะครับ ตัวอย่างของสติกเกอร์นะสติกเกอร์นะฮะ ตอนนี้ก็กำลังอัปเดตข้อมูลอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้มีงานทั้งงานมหาลัยงานนู่นงานนี่งานนั่นนะฮะก็เลยไม่ได้ว่างอัปเดตสักเท่าไหร่ ก็ขออภัยด้วยจ้าที่อัปเดตช้ามาก แล้วก็เน็ตก็ช้ามาก โอเคนะฮะก็มีตั้งแต่ตัวแรกๆเลยครับตัวแรกตัวมูล นี่ฮะมีอัปเดตอะไรนะฮะ ก็ขอฝากด้วยนะจ้าตอนนี้ก็ถึงเป็นหน้าที่เก้าแล้วนะครับลายล่าสุดคืออยู่หน้าที่เก้านะฮะ จะแปลกกว่าชาวบ้านหน่อย นี่ฮะ เอ่อ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำตรงนี่ฮะรายละเอียดนี่เลยกำลังติดงานอยู่ ลายอื่นๆนะจะมี นี่ฮะอย่างลายมินเนี่ยน จะมีคำว่าให้คลิกดูข้อมูลนะฮะกดคลิกเข้าไปก็จะอีกเจอไปอีกหน้าหนึ่งก็จะมีกับข้อมูลนะว่าชื่อรหัส ราคาประเทศที่อยู่อะไรนะฮะ ก็มีได้เลยนะครับโอเคฮะแล้วก็ ขอฝากหน่อยฮะ ใครรับชมวิดีโอแล้วก็ รบกวนฝากกดไลค์แล้วก็ฝากแชร์ เอ้ย ฝาก subscribe ด้วยนะครับ ใครจะใช้ก็ได้ก็เชิญจ้า subscribe นี่นะฮะ มีทั้งในเว็บไซต์แล้วก็ใน YouTube นะครับ เพื่อจะรับพวกข่าวสารอัพเทคนิคต่างๆอะไรนะฮะ ในการเล่นไลน์จ้ะ โอเคครับผมแล้วก็ทีนี้นะจ้าวันนี้ก็ขอลาก่อนครับพอดีลูกค้าเข้ามา เยอะมากโอนมาแล้วด้วยยังไงก็วันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผมสวัสดีจ้า